สวัสดีค่ะทุกคนพี่หญิงนะคะ เรามาเจอกันใน part ที่ หก นะคะ part นี้เป็น part เก็บคะแนนแล้วทำได้ไวด้วยค่ะ วิธีการนะคะก็คือให้น้องๆอ่านไปทีละประโยคนะคะ ห้ามข้ามแม้แต่คำเดียวเลย เพราะว่าแต่ละคำนะคะจะเป็น keyword ในการตอบข้อถัดๆไปค่ะ อ่านทั้งหมดนะคะ ค่อยๆไล่อ่านไปค่ะ พอเจอจุดที่เขาให้เติมคำตอบ มาหาคำตอบแป๊บนึง กลับไปตอบจากนั้นอ่านต่อไปได้เลยค่ะ อ่านหนึ่งรอบนะคะ สี่ข้อนี้เราจะทำขั้นต่ำนะคะ โดยใช้เวลาเนี่ยประมาณ สอง นาที สาม นาทีแค่นั้นเองนะคะ เราก็ต้องจบละ เราต้องไปทำข้ออื่นๆนะคะ ถ้าทำสี่ข้อ สี่ นาทีเนี่ยถือว่าใช้เวลานานเกินไปแล้วนะคะอ่ะเรามาดูค่ะ ข้อนี้นะคะเขาเป็นศูนย์ทันตกรรมค่ะ Dental Center นะคะ ในโจทย์เขาบอกว่า ณ ตอนนี้เนี่ย we are currently ณ ตอนนี้เรากำลังจุดๆข้อมูลจากคนไข้นะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์นะคะที่เขาได้มา visit นะคะ ก็คือประสบการณ์ที่เขาได้มา ทำการดูแลรักษาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะทำอะไร เพื่อที่จะส่งเสริม บริการของพวกเรานะคะ ดังนั้นเขาได้ทำอะไรกับข้อมูลจากลูกจากลูกค้าหรือจากคนไข้ดีคะ ข้อ A บอกว่า remodel นะคะ ข้อ B บอกว่ารวบรวม ข้อ C เป็นการช่วยเหลือ ส่วนข้อ D ค่ะ treating ก็คือเป็นการรักษา เขาทำอะไรกับข้อมูลจากคนไข้ดีคะ เพื่อที่จะส่งเสริมบริการ เขารวบรวมข้อมูลจากคนไข้ค่ะ ใช้คำว่า gathering คำนี้ออกบ่อยมากๆนะคะ จากนั้นเขาพูดต่อว่าจุดๆคุณเพิ่งได้มา check up dental standard นะคะ แบบ check up เกี่ยวกับสุขภาพฟันในระดับมาตรฐานเนี่ยที่คลินิกของเราดังนั้นเรารู้สึกซาบซึ้งมากเลยนะ ถ้าคุณจะสามารถกรอกแบบฟอร์มที่ถูกแนบมาด้วยได้นะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณ ข้อ A บอกว่า until จนกว่า ข้อ B ดังนั้น ข้อ C เนื่องจาก แล้วก็ข้อ D ขณะที่ ข้อนี้ใช้คำว่าเนื่องจากนะคะ เนื่องจากคุณเพิ่งได้มารักษากับเรานะคะ ดังนั้นเราดีใจมากเลยถ้าคุณจะกรอกแบบฟอร์มให้ได้นะคะ จากนั้นเขาพูดต่อว่า แค่ส่งง่ายๆเลยนะคะ ส่งแบบฟอร์มนี้ง่ายๆเลยไปที่เมลนี้นะคะ ทันทีที่คุณได้ทำมันเสร็จ ดังนั้นตรงกลางเนี่ยประโยคที่จะใส่ใช้ประโยคไหนดีนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ C ค่ะ มันจะใช้เวลาประมาณแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองเพื่อที่จะทำให้เสร็จ ก็คือกรอกแบบสอบถามให้เสร็จ จากนั้นก็ส่งแบบสอบถามเนี่ยง่ายๆเลยนะคะ ส่งแบบสำรวจเนี่ยทันทีที่คุณทำเสร็จก็ส่งไปที่เมลนั้นเนาะ จากนั้นเขาพูดต่อว่าแม้ว่าการ การที่การขอความร่วมมือเนี่ยนะคะ การที่ ขอให้ทำแบบสอบถามเนี่ยนะคะ มันเป็นอาจเป็นการที่ทำเพื่อเป็นอาสาสมัครเท่านั้นแบบขอแค่อาสาสมัครในการทำนะคะ แต่นะคะเราอยากจะให้คุณเนี่ยพยายามให้การตอบกลับแบบ honest นะคะ ก็คือแบบซื่อสัตย์นะคะทั้งหมดนะคะ ซึ่ง after all ซึ่งหลังจากทั้งหมดนี้แล้วนะคะ service ที่ดีขึ้นเนี่ย มันจะจุดๆๆกับความพยายามของคุณแน่นอน มัน will be reward ค่ะนะคะ ก็คือมันจะแบบ reward ก็คือให้รางวัลนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ให้รางวัลกับความพยายามของคุณแน่นอนนะคะ ที่คุณได้แบบช่วยตอบแบบสอบถาม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการขอแบบ voluntary ก็คือเป็นการขอแบบอาสาสมัครนะคะ ให้ช่วยกันกรอกอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น กลุ่มคำศัพท์ที่ชอบออกและออกบ่อยมากๆด้วยนะคะ ใครที่กำลังจะไปสอบเร็วๆนี้ ท่องคำศัพท์ในข้อนี้ไปรับรองเพิ่มคะแนนได้แน่นอนค่ะสำเร็จสำเร็จนะคะ